เผยครั้งแรกแตงโมโตโน่เจอกันครั้งสุดท้ายไม่กี่วันก่อนจะเสียชีวิต โดยเมย์ได้เปิดใจเล่าเรื่องนี้ผ่านรายการแฉว่าความจริงแล้ว จะเรียกว่าสนิทขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้สนิทมาก แต่ว่าเคยร่วมงานกันเป็นดารารุ่นเดียวกัน แตงโมอาจจะเข้าวงการทีหลังหน่อยๆ แล้วช่วงไม่มีอินสตาแกรมอีเวนต์เยอะมาก เรียกว่าอีเวนต์ทั้งวัน ส่วนมากก็จะวนๆเจอกันตามงานอะไรประมาณนี้ เจอกันก็ทักทายกัน เฮฮา เพราะแตงโมเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว ที่โพสต์ในอินสตาแกรม เหตุเกิดวันนั้นเป็นช่วงวาเลนไทน์ เมย์กำลังรอคิวตรวจโควิดอยู่กับกองละครช่องวัน 31 ที่เล่นร่วมกับปุ๊กลุกและโตโน่ แล้วแตงโมก็เข้ามาทักทาย มีถ่ายรูปกัน บอกว่าให้ส่งรูปให้เมย์ด้วย พร้อมกับโชว์ภาพที่มือถือเป็นภาพสุดท้ายของแตงโม ก่อนจะเกิดเรื่องไม่กี่วัน ซึ่งเมย์พิชญ์นาฏเล่าว่าหลังโพสต์ในอินสตาแกรมไป ก็มีแฟนๆของแตงโมทักมาว่า แตงโมเอารูปนี้ไปไว้ในสตอรี่ IG ที่ตั้งชื่อว่า Friend หรือว่าเพื่อน ก็ยิ่งทำให้สะเทือนใจ และซึ้งใจที่น้องรักและเห็นเราเป็นเพื่อนคนหนึ่ง นอกจากนั้นเมพิชญ์นาฏยังเล่าอีกว่า วันนั้นเธอมองว่านอกจากจะเป็นการทักทาย ทักเธอเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ก็ยังเป็นการทักโตโน่เป็นครั้งสุดท้ายด้วยเช่นกัน เพราะก่อนแตงโมจะเดินกลับไปโตโน่ภาคิน ได้หันมามองและวิ่งตามหาแตงโม และมีการกอดตบหลังทักทายด้วยการเป็นภาพที่ทำให้เธอและคนอื่นๆประทับใจ ทั้งคู่เคลียร์กันเรื่องอดีตกันจบหมดแล้วไม่มีอคติติดค้าง และเป็นเพื่อนกันได้ ในขณะที่มดดำคชาภาพิธีกรเผยว่า แตงโมเองก็คุยกับตนเหมือนกันว่า ถ้าหากวันหนึ่งได้เจอโตโน่จะทักยังไงดี ได้ยินอย่างนี้ก็โล่งใจไปด้วย